รีวิวหลังดู Tim Burton Corpse Bride การ์ตูนผีสุดคลาสสิกที่ค่อนข้างพิสดารหน่อย แต่ฮามาก musical ก็สนุกดี ส่วนเอมิลี่ผมว่าสวยอยู่นะ ถึงเธอจะตายไป แต่ก็ตามชื่อเรื่องไทย และผมก็เพิ่งรู้เป็นการ์ตูนประเภท stop motion ใครที่ไม่เคยดูไปดูกันได้เลย สนุกอยู่ขำๆสไตล์ผีสุขสันต์ฮาโลวีนปีนี้ แต่ฉากจบนี่ดราม่าน้ำตาแทบออก สังหรณ์ไม่ผิด เลยมีแต่ดราม่าตัววิกเตอร์เองก็ดันซวยใส่แหวนผิดพลาด และเป็นการ์ตูนที่ฉายในปีเกิดผม แต่ผมไม่ได้ดูปีที่ฉาย แต่ที่ผมไปดูก็คือ รัชโยธิน